วิธีทำตัวเองให้สง่างามมากยิ่งขึ้น ข้อ 1 อย่าทำตัวไร้ค่า การที่ทุกคนนะคะเกิดมาบนโลกใบนี้เนี่ยล้วนแล้วแต่คุณเนี่ยเป็นคนที่มีคุณค่านะคะ ดังนั้นเมื่อคุณได้เกิดมาแล้ว คุณจงทำตัวให้มีคุณค่ากับโลกใบนี้ โดยการที่คุณเนี่ยเป็นคนที่ ทำในสิ่งที่ดีนะคะ คิดดีพูดดีทำดี คุณตั้งเป้าหมายอะไรไว้ คุณจงทำในสิ่งนั้นให้ประสบความสำเร็จ แต่ถ้าคุณเนี่ยเป็นคนที่ไร้ค่าเหยาะแหยะเสาะแสะไปวันๆนะคะทำตัวแบบว่ากินเหล้าเมายาไม่ทำการทำงานอะไรเลยเนี่ย คุณจะกลายเป็นคนที่ไร้ค่าในทันที ดังนั้นอยากทำอะไรนะคะ จงตั้งใจทำนะคะ แล้วคุณจะกลายเป็นคนที่สง่างามมากยิ่งขึ้น ข้อ 2 นะคะอย่าคิดลบนะคะ คนที่คิดลบมองโลกในแง่ร้าย มองคนอื่นในด้านไม่ดีเสมอ ชอบนินทาคนอื่น พูดลับหลังคนอื่น คนแบบนี้นะคะ เป็นคนที่ไร้เสน่ห์มากๆเลย ดังนั้นถ้าคุณอยากทำตัวให้มีคุณค่าแล้วก็สง่างาม คุณจงมองโลกในแง่บวกนะคะ อย่ายุ่งเรื่องคนอื่น สนใจแต่เรื่องของตัวเองนะคะ แล้วก็เป็นคนที่จิตใจอบอ้อมอารี แล้วก็มองอะไรเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ดีไปหมด เมื่อคุณเปลี่ยน mindset คิดบวกนะคะ คุณจะเป็นคนที่มีคุณค่าแล้วก็สง่างาม ใครอยู่ใกล้นะคะ ก็อยากผูกมิตรกับคุณ และก็รักคุณนั่นเองนะคะ ข้อ 3อย่าขี้ขลาด คนที่ขี้ขลาดนะคะ ไม่กล้าที่จะตัดสินใจ หรือว่าตั้งเป้าหมายอะไรแล้วเนี่ย คุณก็คิดว่าเดี๋ยวคนอื่นจะนินทาคุณหรือเปล่า เดี๋ยวคนอื่นจะมองคุณในแง่ไม่ดีหรือเปล่า อย่างเช่นนะคะ คุณอยากที่จะออกมาทำออนไลน์ ทำคลิปนะคะ คุณก็อาย กลัวว่าคนอื่นเนี่ย เขาเนี่ยจะนินทาคุณ หรือว่าคุณกลัวคุณทำแล้วเนี่ย คุณอับอายขายขี้หน้า ซึ่งการที่คุณขี้ขลาดไม่กล้าทำในสิ่งที่ตัวเองรัก แล้วก็ตั้งใจจะทำให้คุณไม่ประสบความสำเร็จอะไรสักอย่าง ดังนั้นอยากทำอะไรก็อย่าแคร์ชาวโลกนะคะ จงทำในสิ่งที่คุณรักแล้วก็ปรารถนา แล้วคุณจะประสบความสำเร็จ และคุณจะกลายเป็นผู้หญิงที่สง่างามมากยิ่งขึ้นนะคะ ข้อ 4อย่าเห็นแก่ตัว คนเห็นแก่ตัวนะคะ ไม่มีใครที่จะอยากคบค้าสมาคม คนที่เอารัดเอาเปรียบคนอื่นเนี่ย รับรองนะคะ เขาเนี่ย เจอคุณครั้งแรกเนี่ย เขาไม่มาเจอคุณแน่นอน ดังนั้นคุณจงเป็นคนที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แต่คนอื่น แล้วก็มีน้ำใจกับคนอื่นนะคะ แล้วก็มีอะไรเนี่ย ถ้าคุณพอช่วยเหลือเขาได้ ไม่ว่าจะเป็นคำแนะนำ คำปรึกษา หรือว่าอะไรก็ตาม คุณจงช่วยเหลือเขากันที่เรานะคะ ช่วยเหลือคนอื่น ให้สิ่งดีๆกับคนอื่นมากมาย แล้วสิ่งดีๆเนี่ยจะตามเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ คุณจะพบเจอแสงสว่างมากมาย คุณจะพบเจอคนดีๆมากมายนะคะ ข้อ 5 อย่าหมกมุ่นในความรัก หลายๆคนนะคะ หมกมุ่นในความรักมากเกินไปนะคะ แบบว่าหมกมุ่นมากจนคุณเนี่ยไม่ เอาเวลาที่มีค่าของคุณนะคะ ไปทำตามเป้าหมายของคุณ คอยแต่สนใจผู้ชาย คอยแต่แบบว่าตามผู้หญิงอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งการที่คุณเนี่ยหมกมุ่นในความรักมากเกินไป จะทำให้คุณกลายเป็นคนที่ไร้ค่า ดังนั้นคุณต้องทำพอดีพอดีนะคะ มีความรักได้นะคะ แต่จงทำในสิ่งที่คุณต้องการปรารถนาทำตามเป้าหมายของคุณ และคุณจะกลายเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ ที่ดูสง่างามมากยิ่งขึ้น ข้อ 6 นะคะ อย่ารักคนอื่นมากกว่าตัวเอง หลายๆคนนะคะ รักคนอื่นมากๆเลย โดยที่คุณเนี่ยลืมสนใจหรือว่าลืมที่จะกลับมารักตัวเอง อย่างเช่นนะคะ คุณรักผู้ชายคนหนึ่งคุณรักมากเลย ทุ่มเทให้เขาทุกอย่าง ทุ่มเทหัวใจให้เขาทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็น ข้าวของเงินทอง หรือว่าเวลา หรือว่าหัวใจของคุณ โดยที่คุณนะคะ ไม่ได้ กลับมารักตัวเอง ไม่ได้สนใจที่จะลืมใส่ใจดูแลหัวใจตัวเองเลย ดังนั้นนะคะ ถ้าคุณอยากกลายเป็นคนที่สง่างาม แล้วก็มีค่ามากยิ่งขึ้น คุณจงรักตัวเองก่อน เมื่อคุณรักตัวเองได้แล้วนะคะ คนอื่นก็จะรักคุณ เห็นคุณค่าในตัวคุณเช่นเดียวกันนะคะ และนี่ก็คือนะคะ วิธีการที่จะทำให้คุณนะคะ กลายเป็นคนที่สง่างามมากยิ่งขึ้น ใครอยู่ใกล้แล้วเนี่ย เขาจะรู้สึกว่าเขาอยากอยู่ใกล้คุณ และคุณจะกลายเป็นคนที่น่าดึงดูด น่าค้นหานะคะ ลองเอาเคล็ดลับง่ายๆแบบนี้ไปใช้ดูนะคะ